สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอก็มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หมอจะพูดถึงสารแคนนาบินอยด์ที่ได้จากพืชชนิดอื่นที่ไม่ใช่กัญชานะคะ มาฟังกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวที่1นะคะโกโก้ ตัวที่2พริกไทยดำ ตัวที่3นะคะดอกเอไคเนเซีย ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยก็อยู่ตระกูลเดียวกับต้นดอกทานตะวันแล้วก็เดซี่นะคะ ตัวที่4นะคะต้นโรสแมรี่ขาวนะคะ ตัวที่5นะคะเห็ดทัฟเฟิลดำนะคะ ตัวที่6กุหลาบพันปีนะคะ ตัวที่7นะคะ Electric Daisy หรือเรียกง่ายว่าดอกเดซี่นั่นเองนะคะ ตัวที่8นะคะ อันนี้ขอทับศัพท์ไปเลยว่า Liverwort นะคะ เพราะว่าหาชื่อไทยไม่เจอนะคะ ตัวที่9นะคะ กาว่า หรือบ้านเราก็เรียกง่ายๆว่าใบชะพลูนั่นเองนะคะ เอาล่ะ วันนี้หมอก็ขอฝากเก็บความรู้ดีๆไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย